สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับ บรรยากาศยามเช้าๆครับด้นแหละครับที่พี่โดเพิ่นบ่ออกมาถ่ายคลิปกับเฮา มื้อนี้ออกมาครับ ออกมาถ่ายคลิปเช้านำเฮาเซ้ยมื้อนี้ ฝนรินครับ เบิดคืน ตั้งแต่มื้อวานแล้วนะครับ เดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวตก แล้วก็ มื้อคืนก็รินอยู่เบิดคืนครับนี่ บรรยากาศแบบนี้เลยครับ หน้าบ้านมันก็เอาขี้ดินลงมาคือเก่าครับ เอาขี้ดินลงมาน้ำน้ำลงมานะครับ นี่ล่ะ คือ บรรยากาศหน้าบ้านบรรยากาศรอบบ้านนะครับ ใน หน้าเขาหน้าไฮ่หน้านาเขาเขียวนะครับ นี่คือช่วงเขาเขียวนะครับใกล้ บุญข้าวสากแล้วพี่น้องอีกสองสามมื้อก็บุญข้าวสากแล้ว นี่ ลูกชายไอโด ไอรอด หลังจากบุญข้าวสากบ่นานนะครับ เขาก็สิเริ่มตั้งท้อง เขาตั้งท้องก็สิเข้าสู่ฤดูหนาว ลมอวยนะครับ ปีนี้บ่ได้ใส่เบ็ดพอเทื่อพี่น้องเอ้ย ปลาบ่มีนะครับปลามีแต่ต้นน้อยๆครับปลาบ่ใหญ่ เพราะว่าน้ำมันแห้งนะครับน้ำมันทิ้งช่วงไปช่วงหนึ่ง เฮ็ดให้ปลามันบ่ใหญ่นะครับ พู้นไอโดไปบ่หยุดเลย ไอรอดแนมนำบาดนี้ บุญรอดเจ้าหล่อมากนะบุญรอดรู้ไหม พู้นไปเลยอาดลาดไอโด เมื่อวานตัดหญ้าภายในนะครับ หน้าบ้านเรียบร้อยครับ ข้างกำแพงฝั่งนั้นก็ตัดแหละครับ แต่ว่าบางนี้เมื่อวานมีรถจอดนะครับ เลยบ่ได้ตัด เดี๋ยว มื้อแลงครับให้ หญ้าแห้งก่อนนะครับ ตัดยามมื้อเช้าบ่ได้ครับหญ้าเปียก ต้องตัดยามค่ำนะครับหญ้ามันแห้งถูกแดดหรือว่า ไอ้ ฝนบ่ตก หญ้าแห้งตัดได้นะครับ บรรยากาศบ่อปลาครับ น้ำไหลลงมีแต่น้ำขุ่น มีแต่น้ำขี้ดิน นี่นะครับ บ้านน็อกดาวน์นะครับ หลังนี้คือมาตรฐานนะครับ พี่น้องเฮ็ดได้มาตรฐานอีหลีนะครับ ทุกอย่างนะครับ คือมีฝ้า บุผนังเรียบร้อยนะครับ ภายนอกภายในนี่ รับรองครับ เตียงหกฟุตว่าง ตู้เสื้อผ้าว่างแล้วก็ติดแอร์ได้ สบายเลยนะครับ ราคานะครับอยู่ที่ แสนสามนะครับ สินสอดแสนสามนะครับ ใครสนใจมาดูบ้าน หลังจริงได้นะครับ เสียเอาหลังนี้ หรือ เสียเอาอีกหลังนึง ให้เฮ็ดใหม่ให้เอาสีใหม่จังสีก็ได้นะครับ ติดต่อพ่อเอกนะครับ นี่ บ้านหลังนี้นะครับสร้างจาก เงินงบประมาณนะครับ ที่พ่อเอกเพิ่นถ่ายคลิป YouTube นะครับได้แต่ละเดือนแต่ละเดือนนะครับ เพิ่นกะเหตุของเพิ่นเนาะ ลงคลิปให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ติดตาม พอแต่มีรายได้เพิ่นก็เอาเงินมานี่แหละครับ เฮ็ดบ้านน็อกดาวน์ไว้นะครับถ้าเกิดว่าบ่มีคน สั่งบ่มีคนซื้อ เพิ่นก็สิเก็บไว้เอาไว้เฮ็ดเป็นบ้านพักของพักจังซี่นะครับพี่น้อง แต่ว่าหม่องนี้คือเอาหม่องมาตั้งโชว์นะครับ บ่แม่นว่าเฮาสิเอาไว้นี่เลยนะครับ นี่คือหม่องตั้งโชว์หม่องตั้งไว้ให้เบิ่งตัวอย่างนะครับ ถ้าเกิดว่าหม่องใดที่เฮาสิเอาไว้เลยเฮาสิเทพื้นนะครับเทพื้น แล้วก็ยึด อย่างดีนะครับ ยึดเสาใส่พื้นอย่างดีนะครับ แต่ตัวนี้คือเฮามาตั้งโชว์ซื่อๆนะครับพี่น้อง เลยไม่ได้เทพื้นนะครับ อ่า บรรยากาศภายในครับ ผู้ใดนะครับพี่น้องสนใจเสื้อนะครับ เสื้อแขนยาวตอนนี้เหลือนะครับประมาณ สี่ห้าโต้นี่แหละครับพี่น้องสีดำ สีดำนะครับเหลือประมาณ สี่ห้า ตัวนะครับไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L ไซส์ เอ็กซ์ แอล สอง เอ็กซ์ แอล นะครับ โอ้ยไซส์ เอ็กซ์ แอล บ่มีนะครับมีแต่ สอง เอ็กซ์ แอล ผู้ใดสนใจก็ทักมาสอบถามบ่าวโทนได้นะครับทางเฟซบ่าวโทนผู้ติดตาม สามจุดเจ็ด หมื่นนะครับ ตอนนี้ รูปโปรไฟล์เสื้อสีแดงครับ ทักเฟซบ่าวโทนนะครับ หรือผู้ใดสนใจนะครับเสื้อแบบเจ็ดวันเจ็ดสี ตอนนี้ แบบเจ็ดวันเจ็ดสีนะครับที่บ้านจะเหลือใส่ เอ็กซ์ แอล นะครับ เหลือแค่สี่สีนะครับใส่ เอ็กซ์ แอล เหลือแค่สี่สีสีเขียวสีเหลือง สีชมพูและก็สีโอรสนะครับ เหลือแค่สี่สีนะครับตอนนี้ที่บ้านนะครับ ส่วนแบบใหม่นะครับแบบสีม่วงกับสีชมพูรุ่นใหม่นะครับ รอนะครับพี่น้องบ่เกินสัปดาห์หน้านะครับไม่เกินสัปดาห์ที่จะมานี่แหละครับพี่น้องจะเปิดให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้จองเพราะเสื้อมาเราจะเปิด จำหน่ายทันทีนะครับ สั่งผ่านออนไลน์เหมือนเดิมนะครับสั่งผ่านเพจรัตนาพรแบรนด์หรือว่า เฟซบ่าวโทนนะครับพี่น้องทักมาสอบถามได้เลยครับ เดี๋ยวจะให้รายละเอียดไส้และสีนะครับ ให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เป็นเจ้าของใส่ไปงานเปิดฤดูกาลนะครับ หรือว่าผู้ใดย่านส่งแล้วบ่ทันใส่ไปงานไปซื้อหน้างานก็ได้ครับพี่น้องมีจำหน่ายที่หน้างานวันเปิดฤดูกาล ยี่สิบเอ็ด กันยานะครับอ่าที่บ้านแพง สนามกีฬาบ้านแพงนะครับ โกสุมพิสัยมหาสารคามครับ เปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้องนี่ครับ วันนี้นะครับ ฝนตกลิ้นครับ ลงเม็ดปอกแปกปอกแปกปอกแปกอยู่นี่บ่าวโทนก็มายื่นตากฝนทาย บรรยากาศยามมื้อเช้าให้เบิ่งครับ มาแล้วไอ้รอดนะเมื่อวานกะไปศาลแม่ฮันนี่มานะครับ ไปศาลแม่ฮันนี่มากะได้เมลี่นะครับ เพิ่นได้จับลูกปิงปอง เพิ่นก็ได้ สี่ศูนย์เจ็ด กับ เก้าแปด นะครับพี่น้อง สี่ศูนย์เจ็ด กับ เก้าแปด ส่วนบ่าวโทนจับได้ สี่หกห้า กับ สามสาม นะครับ แล้วเพิ่นก็จุดธูปแต่ว่าบ่าวโทนบ่ได้จุดธูปนะครับ เมลี่เพิ่นจุดธูปเพิ่นได้ สามสองสาม นะครับ มื้อวานนะครับฮานอยปกตินะครับ ออก สามสามสอง นะครับ เลขธูปแม่ฮันนี่ออกไปแล้วนะครับฮานอยปกติออก สามสามสอง นะครับก็จะเหลือแต่เลขปิงปองนะครับ เหลือแต่เลขปิงปองนะครับ พี่น้องรอเบิ่งว่ามื้อนี้มันสิออกตัวใดนะครับ ในจำนวนสี่ สี่ตัวนี่คือ สี่ศูนย์เจ็ด เก้าแปด แล้วก็ สี่หกห้า กับ สามสาม นะครับ ถ้าออกตัวใดตัดตัวนั้นออกเลยนะครับ เพราะว่าเลขแม่ฮันนี่ส่วนใหญ่จะออกประเทศเพื่อนบ้านนะครับ แล้วจะไม่มาไทย ส่วนถ้ายังไม่ออกประเทศเพื่อนบ้านจะมาไทยนะครับอ่ะก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ทุกตัวเลขอยู่ที่โชคที่หมานครับ ผู้ใดเสือผู้ใดจับ ผู้ใดบ่เสือผู้ใดตัดออก อันนี้ก็โชคไพ่หมานมั่นนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ที่แสดงความคิดเห็นเข้ามา ขอบคุณในคำตอบที่ เอฟ ซี เพิ่นถาม แล้วมีคนไปตอบให้นะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้สักก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ